เบิร์ดมาร้องหนึ่งเพลงนะฮะ ครับผมเพลงนี้ชื่อว่าหมอกหรือควันนะฮะร้องได้ไหม ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะใครร้องไม่ได้โบกมือไปเร็ว ชั้นสองอ่ะ สวัสดีด้านหลังด้วยนะฮะ ด้านขวาก่อนแล้วกัน หมอกจางๆหรือควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ ก็อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียมากเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวก็เป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ชั้นสามขอเสียงอีกหนึ่งทีฮะ อ่ามีความดังขึ้นมาแล้วครับชั้นสองหนึ่งที อ่าชั้นหนึ่งสองที โอ้โห สองทีจริงด้วยบางคนหลายทีเลยนะครับผม หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก คงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวก็เป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ก็เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา อ่าขอบคุณครับ อ่า อย่างที่ทราบกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามากันหลายคนนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงนะครับก่อนอื่นขอสวัสดีคุณแม่พี่แก้มก่อนครับสวัสดีครับผมคุณแม่พี่แก้มอยู่นี่นะครับไหว้กันยังครับทั้งสองครับ อ่าไหว้แล้วไหว้แล้วครับโอเค ครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับมีพี่ชายคนหนึ่งครับที่วันนี้ก็เตรียมเพลงมาเหมือนกันใคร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  ใครใครใครครับ อ่าครับผมโอเคครับท่านต่อไปขอเชิญกับพี่แอมครับ